อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปพชยาณีอิมินาสการเรนะธรรมังอภิปพชยาณีอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปพชยาณิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธรรมังสารนังขจามิสังฆสรนังขจามิทุติยมติพุทธังสรนังขจามิทุติยมติธรรมังสรนังขจามิทุติยมปิสังฆสรนังขจามิตาติยมปิพุทธังสรนังขจามิ ตาตทียมเิธังมังสารนังขจามิตาตทียมปิสังขังสารนังขจามิอิติปิโสภควาอรหังสัมบาสัมพุโธเวชาจาราสัมปันโนสุขตโลเกวิโทอานุตารอปุริสะธรรมมาาระเท Sathatewa manosaang putho pakkawares kato whkawata mo Saniti ko akali ko hehipansiko o bana ko pacaangwe dittapowiyoili Suppatipano

อถาปุริสสกบุคคลเอสะภะคะวะตัสสะสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนายโยธากิณายโยอัญชะเกะรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ

าวันติโยชนปทังกกลรมาละวันตังเอเตมเทังคตมาโนจิตวามุนินทวานเตชะสาภาวะตุเมชยมังคลานิการตวานักการธมุทธารังอิวคาพิเนยาเจนจายโทอันวจนาจันนกาย

เชตตวามุนิทวตันเตชะสาภวะตุเมชยามังคารานินันโทวปันทัพุชฌังวิปุตังมาเหตเงปุกเตนะเทระพุชเกนะทมาปยานโตอเยทปะเทสวิเทนาเชตตวามุนิทวตันเตชะสา

य मां कलाथयो वाचनो दिन दिने शरदे मतान् देहितवान् कविविधानोपा भवान् मोखं सुखं महाकारुणिको नाथो नोहिताय सपोरे तवा पारमे सा पा पा तोध मो तमा हेलनसा चवा जनहो तुमे शयमा कलां जयन् तोधिया मोल तन हेवा विचय हो विचय सुचय मङ्गले अपराजितपना केशे पतवि अपि केशा पत सुमङ्गला शो मोह तच रां पधामाने तथा किना पधा आन्ता थे ภวตุสาพม so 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 ังคลางราคันตุสาพเทวตาสาพพอทานุภาเวนัสธาสเทพวันตุแมภวตุสาพมังคลางราคันตุสาพาเทวตาสาพธามานุภาเวนัสธาสอเทพวันตุแม่ วะตุสัพพมังคลังรักขันตุสมัมพะเทวตาสาัมภาสังคานุภาเวนัสธาโสเทภาวันตุเมบดแผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุขโขโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากความทุกข์อเวโรหโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากเวรอพยาปัจโชโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอเนโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหะรามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่เมตตาให้สัพพ,ส,พสัตสพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดโพแผ่ส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตีนางโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบน <In> ุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมฆรุปัชชาย,ยาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครุปัชชาย,ยาจริยาขอ,ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทางสัพพเทวตานังโหตุสุข public, いいิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทางสัพพเปตานังโหตุสุข um ิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะสัตตานาังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะควาพุทธังภะควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะควาตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะควาตโตสาวกสังโฆ ខ្រើងសារស់ប